สวัสดีครับ มื้อนี้มาเฮ็ดแกงเห็ดปวกแซ่บๆ กินนะครับ ช่วงนี้เห็ดปวกออกใหม่ๆ นะครับ เห็ดปวกก็จะขาใหญ่นะครับ ขาใหญ่จะหวานนะครับ หวานแบบธรรมชาตินะครับ อ่ะ ล้างเห็ดปวกทำความสะอาดแล้วนะครับ เตรียมไว้แล้วนะครับ ไปเก็บผักติ้วกัน อยู่ข้างบ้านนี่แหละครับ บ่ต้องไปไกลนะครับ ผักติ้วก็มีนะครับ เก็บมาแล้วนะครับ นี่ยอดงามๆ งามบ่พี่น้อง งามบ่ครับ งามอีหลีนะครับ แต่บ่แม่นนางสาวไทยนะครับ อ้าว ไป ตะไคร้ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้หัวสิงไคนะครับ ก็อยู่ข้างบ้านด้วยกันนะครับ หัวสิงไคนะครับ เห็ดไลออนหู แปลว่าหัวสิงไคนะครับ ก็บ่ต้องเอาหลายนะครับ เอาจักสามสี่หัว แต่พอกิน ปลูกไว้หลายซื่อๆ นะครับ สมุนไพรบ้านเฮา ได้แล้วนะครับ หัวสิงไค ต่อไปเหลือหยังพี่น้อง อ๋อ ผักคุณตู่นะครับ หรือผักอีตู่นะครับพี่น้อง มันค่อยสิหอมนะครับ ต้องใส่ผักอีตู่นำนะครับ ผักอีตู่นะครับ ภาษาไทยเพิ่นผักแมงลักเนาะ บ้านเฮาผักอีตู่ ผักคุณตู่นะครับ อยู่ข้างบ้านด้วยกันนะครับ มีเบิดนะครับ อยู่ข้างบ้านมีเบิดนะครับ ได้แล้วผักคุณตู่ ต่อไปพริก พริก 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 พริกขี้หนูสวนนะครับ อยู่ข้างบ้าน แต่อย่าเอาหลายเด้อครับเด้อ มันสิเผ็ดเด้อ เดี๋ยวมันสิทำลายกระเพาะ เอาแต่พอให้มันได้รสชาติความเผ็ดกับมีกลิ่นนะครับ ได้แล้วเฮาก็มาล้างมาเตรียมไว้นะครับ พร้อมจะเฮ็ดเครื่องแกงนะครับ เครื่องแกงมีหยังเนี่ยครับพี่น้อง หั่นตะไคร้นะครับ หั่นหัวสิงไคนะครับ มันจะได้ตำง่ายๆ หั่นหัวสิงไคใส่พริกนะ ใส่พริกเข้าไป ใส่หอมแดงเข้าไปนะครับ พี่น้องนะ เฮาก็สิตำนะครับ บัดเนี้ย ได้แล้วเบิดทุกอย่างนะครับ หัวสิงไค หอมแดงนะครับ พริก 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 พริกนะครับ อย่าลืม แต่บ่ต้องใส่หลายครับ เผ็ด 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 เอา 2 เม็ดพอนะครับ ใส่มาหรือยังครับพี่น้อง ตำ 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 ปก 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 โขก โขกเข้าไป โขก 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 แต่บ่ต้องละเอียดเด้อครับเด้อ เอาพอบุบๆ นะครับ พอให้มันอยู่ในน้ำแล้วให้มันได้ละลาย ให้มันได้กลิ่นหอมเท่านั้นแหละครับ ให้มันได้กลิ่นหอมนะครับ ตำ แต่ว่าก็อย่าให้แหลกแฮงนะครับ ตำแล้วเรียบร้อยนะครับ ตักใส่จานไว้ ต้มน้ำ ต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำ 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 พอน้ำเริ่มเดือดจักหน่อยนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดจักหน่อย ก็เอาเครื่องแกงที่เราตำไว้นะครับ มีตะไคร้ มีหอมแดง มีพริกนะครับ เทลงไป เทลงไปในหม้อนะครับ อย่าเทใส่หม้องอื่นเด้อครับ คันซั้นบ่เป็นแกงเลยครับ <laughs> เทไปลงไปในหม้อนะครับ น้ำเดือดจักหน่อยหนึ่งนะครับ ใส่เห็ดที่เฮาล้างไว้นะครับ เตรียมไว้ โอ้ เห็ดช่วงนี้ดอกใหญ่แซ่บคักนะครับ เห็ดธรรมชาติ เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดโคนนะครับ เห็ดที่แซ่บก็เห็ดปวกนะครับ ผมละมักเห็ดปวก เห็ดอย่างอื่นบ่มักปานใดครับ แต่เห็ดปวกต้องหาไปกิน ฮอดยามมันเราต้องกินนะครับ ถ้าซั่นมันเลยยามไปหาบ่ได้นะครับ อยากก็บ่ได้กินนะครับ ต้องยามมันมีต้องกินนะครับ ซึ่งดอกบานนิดนึง ดอกจูมนะครับ มีหลายหลายดอกนะครับ หลายหลายขนาดนะครับ กลมกล่อมพอดีเลยล่ะครับเนี่ย ได้กินทั้งแบบบานทั้งแบบจูมนะครับ น้ำเดือดแล้วครับ ต่อไปปรุงรส ปรุงรส ปรุงรสนะครับ เฮ็ดจั่งใดมันสิแซ่บครับ ปลาร้า ปลาร้านะครับ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ขาดบ่ได้ครับ น้ำปลาร้านะครับ เขย่านิดนึงนะครับ เทลงไป เทลงไป อย่าใส่หลาย เค็ม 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 มันสิเค็มนะครับ อ่ะ เอาความหอมของน้ำปลาใส่เข้าไปเนี่ยครับ เอาความหอมน้ำปลา ความเค็มนิดนึง แต่อย่าใส่หลายเด้อครับเด้อนะครับ แต่ที่ใส่นี่น่าจะพอดี อ้าว มาแล้วครับ ผักนางตู่ ผักคุณตู่นะครับ ผักคุณตู่ บอกให้สุภาพเนี่ย ผักติ้ว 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 จะออกได้รสเปรี้ยวนะครับ ความเป็นอาหารป่า อาหารอีสานนะครับ เดือดๆ ใส่ลงไป ต้มไว้จักคราวนะครับ ต้มไว้จักคราว ปิดฝานิดนึงนะครับพี่น้อง ปิดฝาไว้ให้ต้มไว้ ให้เห็ดปวกเพิ่นสุกนะครับ เบิ่ง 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 เปิด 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 โอ้ย หอม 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 หอมเลยครับ หอม หอม หอมกลิ่นสมุนไพรครับ กลิ่นเห็ดนะครับ อาหารธรรมชาติ อาหารพื้นบ้านอีสาน แซ่บ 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 แซ่บครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ แซ่บนะครับ ทำเองกินเองนักเลงพอ แซ่บนะครับพี่น้อง บ่แซ่บก็แซ่บ จั่งใดก็ต้องแซ่บนะครับ อ่ะ แซ่บนำกันเด้อครับเด้อ อ่ะ สวัสดีครับ